เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอาหารสัตว์เลี้ยงถุงเดียวกันเนี่ยบางทีน้องหมาน้องแมวก็กินดีดีแต่บางทีก็แบบเมินหน้าหนีไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งครับที่ซ่อนอยู่ในถุงอาหารเลย คือปัญหาการแยกชั้นของส่วนผสม โดยเฉพาะถ้าโรงงานไม่ได้ใช้เทคโนโลยีการบดดีๆ อย่างHammer Mill เนี่ยปัญหานี้จะชัดมาก
เพราะว่าการแยกชั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ตอนผลิตเสร็จนะคะ มันเกิดตลอดกระบวนการเลยตั้งแต่ผสม ลำเลียง บรรจุ ขนส่ง ไปจนถึงตอนที่เราเทอาหารออกจากถุงที่บ้านนั่นแหละค่ะ
คือสาเหตุหลักๆ มันก็มาจากหลักฟิสิกส์ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า Brazil Nut Effect
แบบว่าต่างกันมาก ๆ ในอาหารสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าส่วนผสมมันมีขนาดอนุภาคหรือความหนาแน่นไม่เท่ากันเนี่ย พอโดนเขย่าเขย่าจากการขนส่ง มันก็แยกชั้นกัน
ใช่ครับ แยกเลย
แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือความไม่สม่ำเสมอทางโภชนาการนี่แหละค่ะ พวกวิตามินแร่ธาตุสำคัญสำคัญที่มักจะเป็นผงละเอียดกว่า มันก็จะไปกองอยู่ข้างล่างซะเยอะ มันไม่สมดุลอย่างที่เขียนไว้ข้างถุงเป๊ะๆ ผลกระทบมันอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิดนะคะ
ยังไงครับ
คือในระยะยาวเนี่ยสัตว์เลี้ยงอาจจะเกิดภาวะขาดวิตามินหรือแร่ธาตุบางชนิดไปเลยแบบเรื้อรัง หรือกลับกันบางมื้ออาจจะดันไปได้รับส่วนผสมบางอย่างเข้มข้นเกินไป ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ หรือมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารได้เหมือนกัน แล้วยังไม่หมดนะคะ ความไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันทำให้รสชาติกับกลิ่นของอาหารแต่ละส่วนในถุงเดียวกันมันต่างกันด้วยทำให้สัตว์เลี้ยงกินยากขึ้น หรือบางทีก็ปฏิเสธอาหารไปเลย เจ้าของก็งงไป
แล้วทีนี้ทางแก้ที่ว่าคือการใช้เครื่องบด Hammer Mill เนี่ยมันเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ ก็คือการทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมีขนาดอนุภาคที่สม่ำเสมอที่สุด
ทำให้มันเข้าเท่ากัน
ใช่ค่ะ ใกล้เคียงกันมากที่สุด เพื่อลดโอกาสที่มันจะแยกชั้นกันตามหลักฟิสิกส์ที่เราคุยกันไปตอนต้น มันจะบดทุกอย่างให้กลายเป็นผงที่มีขนาดอนุภาคใกล้เคียงกันมากๆ จนค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานของขนาดอนุภาคหรือ particle size standard deviation เนี่ยมันต่ำมากๆ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้นนะคะ มันไม่ใช่แค่บดให้ละเอียดเฉยๆนะคะ มันคือเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงเลยที่ต้องควบคุมปัจจัยอื่นด้วย อย่างเช่น ต้องเลือกความเร็วรอบในการบดให้เหมาะกับวัตถุดิบแต่ละอย่าง แล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิระหว่างบดไม่ให้มันร้อนเกินไป ไม่งั้นคุณค่าทางโภชนาการวิตามินต่างๆ อาจจะสลายไปกับความร้อนได้ หรือบางทีก็ต้องมีการบดซ้ำหลายขั้นตอนค่ะ เรียกว่า multi stage grinding เพื่อให้ได้อนุภาคที่ทั้งละเอียดและสม่ำเสมอที่สุดจริงๆ มีข้อมูลเลยนะคะว่าโรงงานที่ลงทุนใช้ Hammer Mill คุณภาพสูงเนี่ยลดปัญหาการแยกชั้นได้มากกว่า 90%เลยนะคะ
90%เลยเหรอครับ
ค่ะ เทียบกับระบบเก่า แน่นอนว่าพอปัญหานี้ลดลง ข้อร้องเรียนจากลูกค้าเรื่องคุณภาพอาหารไม่คงที่เลยพวกนี้ก็ลดลงไปเยอะมาก ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ เพื่อคุณภาพผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้แบรนด์ในระยะยาวด้วย